โอ้ยสวยมากเลยสวยสวยสวย
แขนงอีสานและแขนงภาคกลาง หมอลำอ่อนๆหวานๆ นี่ ผสมผสานศาสตร์และศิลป์ ลิเกหมอลำซิ่ง เกี่ยวแบบลิเกหมอลำไป
โอ้แล้วเตะบอลมาด้วย
อย่าย่อเยอะแม่อย่าย่อเยอะ
โอ้ยแม่เอ้ย
สวยมากนะวันนี้ สวยนะดีถ้าละครแบบนี้
บอสตั้มกับบอสทีเด็ดนะคะ ร่วมพิธี ครอบครูไหว้ครูกับบอสกับพระเอกนะคะ แล้วก็ร่วมทำบุญด้วยนะคะ
เชฟต้าครับผม
ครับ
วันนี้รังสรรค์เมนูอะไรบ้างครับวันนี้
ลาบเป็ด
เฮ้ย ลาบเป็ดต้มเป็ดเหรอ
ลาบเป็ดต้มเป็ด
นี่ไงนี่ไงเชฟต้าจัดให้นะคะ หลังจากที่เขาแล้วพิธีบายบวงสรวงอิหยังเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็
แม่นจ้า ก็เลยได้มาลาบสู่กินจ้า
อืม
นี่จ้า
ใช่ไหมจ้า
ขิงข่าตะไคร้ใบมะกรูดใส่ลงไปจ้า
สวัสดีค่ะสวัสดี
หอมห่วยห่วย
หอมห่วยๆจ้า
เอฟ ซีแม่นรุ Channel นะคะ หลังจากนะคะ ที่เขาเฮ็ดพิธีไหว้แล้วนะคะ ตอนนี้นะคะ เครื่องเซ่นไหว้กำลังถูกแปรรูปค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูเชฟกันนะคะ อันนี้ผู้ช่วยเชฟคุณเฟอร์บี้กำลังคูรสดีอยู่พี่น้องค่ะ เรามาปาร์ตี้ อยู่ที่บ้านเจ๊เยา เชฟต้าครับผม
ครับ
วันนี้รังสรรค์เมนูอะไรบ้างครับวันนี้
ลาบเป็ด
เฮ้ย ลาบเป็ดต้มเป็ดเหรอ
ลาบเป็ดต้มเป็ด
นี่ไงนี่ไงเชฟต้าจัดให้นะคะ หลังจากที่เขาแล้วพิธีบายบวงสรวงอิหยังเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็
แม่นจ้า ก็เลยได้มาลาบสู่กินจ้า
อืม
นี่จ้า
ใช่ไหมจ้า
ขิงข่าตะไคร้ใบมะกรูดใส่ลงไปจ้า
หอมห่วยห่วย
หอมห่วยๆจ้า
โอ้ย
ที่แล้วแล้วเอาไปให้บักฮ่องเต้กินจ้า
ที่จริงอาจจะแค่เราไม่ต้องไปซื้อที่ตลาด
เชฟตาเพื่อรังสรรค์เมนูอะไรกันแล้วเฮ็ดอะไรนั่นพี่
อันนี้ทอดหนังเป็ดครับ
อืมทอดหนังเป็ด
แม่ สิลาบเป็ดแท้ๆ
หนังมันต้องทอด
ต้องทอดแล้วมันก็กรอบแล้วก็ขัวใส่กระเทียมจังหน่อยจังหอม
นี่คือสูตรของเชฟต้านะครับผมวันนี้ รังสรรค์แล้วหัวหมูในเฮ็ดด้านไหน
หอมหมูกะทิตุ๋นพะโล้ให้ ให้แม่เฮาที่ว่าพ่อก็บ่ได้เพราะว่าเป็นแม่แล้ว
เออ มามีโกโก้
มันโกโก้แล้ว
นี่แน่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  นี่นี่
เฮ็ดบ่เป็นเฮาทำส่งไว้ก่อน
เพิ่นเป็นศิลปินใหญ่ว่าพ่อเพิ่นยังเป็นพ่อครัวใหญ่อีกพร้อม
แม่นครับ
ตัวนี้คุณคุม
เบิ่งที่ล่ะหอมครับตรงนี้ ขัวใส่กระเทียมนะเหลือแต่มันกรอบๆนิดหน่อย ปลาสีเหลืองกรอบลงยังหน่อยเนี่ยได้การเลย เออ
นี่แน่
นี่ หาเบิ่งตอนคนลาบเลยบาดเนี่ย
เออ
ครับ
ว่าหมาหลับเลยเว้ย
เออ คนพ่อคนลาบ
คนลาบคนลาบ ไก่โอดเล่น
เป็นอันสั่นนี่
ไก่โอดเล่นมุกกระเด็นแอร์อยู่ในเรื่อง เนี่ย
ช็อตฟิวเวอร์บอก
บริเวณซอสธรรมดาคือ ไฟแรงต่ำ บ่เป็นซอส
เดี๋ยวเราให้มาดูอีกทีหนึ่งนะคะ
ได้
เดี๋ยวตอนปรุงเดี๋ยวให้เชฟต้าจัดการแล้วก็ บอกให้พี่น้องเลยว่าใส่อย่างแม่มันจังสีแสบจังสีนัวแบบเชฟต้า สูตรไม่รับรับไม่สูตรสูตรที่ไม่รับสูตรแซ่บ
ใช่ เออกินกินได้ก็กินกินไม่ได้ก็เททิ้งไปนะครับท่านผู้ชม
เดี๋ยวเรามาดูอีกทีหนึ่งจ้า
ไปเลยก็สู้ แบ่งจากเราเดิม
นี่ อันนี้จะทำการตุนบอก
ตุน
พาไปดูดิดูเนี่ย อุ้ยนอนหลับไปนอนนอนหลับอยู่
มามีโปโกะหลับครับ
ก่อนเลย
พักผ่อน นวดให้รับแล้ว
บ้านเสียค่ะขอบคุณมากครับผมว่าน่าอยู่บ้านไทยไม่ครับบ้านอะไร
โอ้ยหลับเป็ดหลับเอ้ยพี่น้องค่ะ
แต่เป็นรุ่นกันย่ำหอนมันเป็นไง
อันนี้ก็ใส่เครื่อง
เดี๋ยวพี่น้องเฮ็ดเพื่อไว้ที่บ้านเข้ามา เฮ็ดกินเฮ็ดหยังอยากอยู่นี่แหละพี่น้องมันมันโล่งดีแล้วอากาศมันเย็นดีมันยังไม่ได้
ตอนนี้ลาบเสร็จแล้วครับคนเลยชิมเลย
อายุผมมันก็ห่อน อากาศมันลม
เชฟต้า
คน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 แล้วก็ชิมเบิง ชิมเบิงไอ้ เคโลเคโล เคโลเลย
คนบ่ ตา
ครับ
คนบ่
โอ้หมุกมาอีกแล้ว
คนบ่
มาอีกแล้วหมุกแล้ว
คนบ่
ฮอตซี่ฮอตซี่
โอ้บ่เบื่อเบื่อ พวกว่าสีจ้ะพวกว่า คนตัวนี้คนมาคนมาบ่ตัว
เอ
คนบ่
อ
คนบ่อ่าทำคนบ่
มุกลำเลิศโพด
เออหมุกเรา
วันนี้มีหลากหลายเมนูนะคะแล้วก็มีย่างด้วย
ลาบเป็ด
คุณเฟอร์บี้กำลังเฝ้าย่าง
เอาย่าง
หลังจากที่สับเป็ดแล้ว โอ้ย
กรอบแบบกรอบแบบ เกลือบ
แบบย่างหูย่างหนัง
อืมแล้วแต่
ย่างหน้ากาก
หมูย่างหมู
จ่าหมูย่างหมูหมูกับกินหมู
อืม เอาคือมีหมูทอด
อุ่นแล้วห่อซื้อโค้งไว้ นี่พี่น้องก็ประมาณนี้นะคะ คุณนายแม่นอนพักผ่อนนะคะ เดี๋ยว ตอนเย็นเมื่อวานเนี่ยอันเพิ่นเพิ่นไปอันนี้กีฬาหลายเมื่อย นี่นะคะ ก็เสร็จประมาณนี้นะครับ
หลอกว่าเขาขี้
ท่อนกู ท่อนกูท่อนกู ท่อนกู คนไทย ดูแล